ใครมีไก่พันธุ์นี้นะครับ ไก่พันธุ์ไข่ เพศเมียนะครับ ที่เลี้ยงตั้งแต่ลูกไก่ หรือลงไก่สาวได้ไม่เกิน สามเดือนนะครับ ต้องการขายนะครับ วันนี้ผมมารับซื้อครับ เปลี่ยนไก่เป็นเงินนะครับ ให้ราคาดีนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ถ่ายรูปให้ผมดูไก่หน่อยนะครับ ให้ราคาดีนะครับ ความสะดวกของคนแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ช่องทาง ความสามารถนะครับ บางคน เลี้ยงแล้วพบว่าตัวเองไม่มีเวลาขนาดนั้นในการดูแลนะครับ บางคนรับราชการ บางคนทำงานบริษัทนะครับ บางคน ซื้อให้ที่บ้านนะครับ แต่ว่า พบว่า ปัญหาของการเลี้ยงสัตว์เนี่ย ต้องดูแลเอาใจใส่นะครับ ต้องมีคนดูตลอดนะครับ เลี้ยงแล้ว ได้เจอหน้าไก่วันละครั้งนะครับ เลี้ยงแล้ว ต้องไปรับงานช่างต่างจังหวัดนะครับ ไม่มีคนให้อาหารต้องจ้างคนอีกต่างหากนะครับ ใครจะขายนะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ ไก่แก่ไก่ปลดระวางนะครับ ไม่ซื้อนะครับ ใครจะขาย ไก่รุ่น รับซื้อครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วทักผมมาได้เลยครับ